ถ้าเราจะซื้อรถยนต์ผ่านไฟแนนซ์ธนาคาร เราคิดว่าไฟแนนซ์ธนาคารเขาจะพิจารณา อะไรจากอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะ อนุมัติรถยนต์ให้กับเรานะครับผม ที่ผ่านมานะครับมีลูกค้าสงสัยหรือว่ามีลูกค้าเข้าใจว่าเขาไฟแนนซ์เนี่ยเขาพิจารณาจาก statement เป็นหลักนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเนื้อในแล้วนะครับเขาจะพิจารณาหลักๆอยู่ สอง ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง ก็คือเครดิตธนาคารนะครับ ถ้าเราเครดิตของเราไม่มีปัญหานะครับ เครดิตของเราใสสะอาดสวยงาม อันนี้ก็สามารถที่จะทำเรื่องต่อไปได้นะครับ ถ้าเครดิตเสียนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะทำการเช่าซื้อรถยนต์ได้นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ถ้าเครดิตเสียนะครับ เราก็สามารถค้ำประกันได้นะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ปัจจัยที่สอง อย่างที่สองที่ไฟแนนซ์ธนาคารเขาจะพิจารณาก็คือว่าอาชีพแล้วก็เอกสารแสดงรายได้นะครับผม อาชีพนะครับจะต้องชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับผม หมายความว่าไงถ้าอาชีพชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ก็คืออาชีพที่ มีหลักแหล่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพนักงานรัฐวิสาหกิจเอกชนข้าราชการหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะครับผมแล้วก็ มีหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนนะครับผมแล้วก็อายุงานนะครับจะต้องเข้าเกณฑ์ตามที่ธนาคารเขากำหนดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีอาชีพ แต่ว่ามีเงินดาวน์นี่ก็ไม่สามารถที่ ธนาคารเขาก็ไม่อนุมัตินะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมคนนี้ยื่นเรื่องไป แป๊บเดียวผ่านเลย แต่บางคนยื่นเรื่องไปแล้วทำไมมันไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านสักทีนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเอกสารแสดงรายได้ เอกสารแสดงอาชีพของเรามันไม่ชัดเจนนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ช่วงนี้นะครับ สนใจอยากจะได้รถยนต์ใหม่นะครับผมแล้วก็เครดิตไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มีรายได้อาชีพชัด ชัดเจนนะครับ ก็เข้ามาหาผมได้เลยนะครับ หรือว่า inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับผมโอเคครับ แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ